Mazda 2 นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ภาษี 68 นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ เพลงเพราะมาด้วยราคาตัดเงินสดค่ะ คันนี้ 119,000 บาททุกท่านรถทรงสวยนะคะ ขับดีด้วยค่ะ ราคาก็จับต้องได้เป็นเก๋ง 5 ประตูคันเล็กกระทัดรัดนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างและสวยทั้งภายนอกภายในเลยทีเดียวค่ะ สนใจคันนี้นะคะ รถมีเล่มพร้อมโอนเลยนะคะ ราคาสุดคุ้มค่ะ แค่ 119,000 บาทเท่านั้น ติดต่อโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อด้วยตนเองโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรคนขายไว้ให้ท่านเรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมรถ หากโทรไปรถขายแล้วนะคะ แจ้งไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเรามาเซ็นเซอร์เบอร์โทรให้นะคะ ในวันนี้ขอแนะนำเบื้องต้นตามรายละเอียดที่ผู้ขายลงไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ